พร้อมไหม ฟังธรรมะ ธรรมะเป็นของประณีต ละเอียดอ่อน การฟังธรรมะก็ต้องใช้สมาธิในการฟัง แต่ไม่ถึงขนาดเข้าฌาน ถ้าเข้าฌานก็ฟังธรรมะไม่ได้ ใจก็ต้องออกมารับอารมณ์ข้างนอกนี้ งั้นถ้าใจของเรามันวอกแวกวอกแวกนะมันก็ ฟังธรรมะยาก ถ้าใจของเราสงบนะ การฟังธรรมะก็ไม่ยากอะไร งั้นเบื้องต้นเวลาเราฟังธรรมะนะ เราลืมเรื่อง โลกโลกของเราไปก่อน ทุ่มนี้หรือสองทุ่มนี้จะนัดใครอะไรลืมมันไปก่อน ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง เป็นเวลาของเรา เป็นเวลาที่จะหาคุณงามความดีใส่ตัวเอง เวลาฟังธรรมะนะฟัง เราไม่รบกวน คนอื่นนะอย่างถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า งดถ่ายรูป เราถ่ายรูปคนเดียวนะมันกวนสมาธิคนอื่นหลายคน ธรรมะเราฟังด้วยความเคารพ ในพระธรรม ธรรมะเป็นของสูงเป็นของประณีต เป็นสิ่งอัศจรรย์ เป็นสิ่งที่หาฟังได้ยาก คนสมัยก่อนพุทธกาลหรือสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาแสวงหาธรรมะกัน ถึงขนาดมีพระเจ้าแผ่นดินองค์นึง คอยสั่งคนไว้สั่งพวกพ่อค้าสั่งอะไรพวกนี้ว่า ถ้าได้ข่าวว่ามีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนะให้รีบมาบอกจะให้รางวัล วันหนึ่งพ่อค้า ไปบอกพระเจ้าแผ่นดินนะว่า พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลก พระธรรมอุบัติขึ้นแล้วในโลกพระอริยสงฆ์อุบัติขึ้นแล้วในโลกพระเจ้าแผ่นดินนี้แทบช็อกเลย ด้วยความตื่นเต้น สิ่งที่รอคอยมานานแสนนาน ถามซ้ำว่าพูดว่าอะไรนะ บอกพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกพระธรรมอุบัติขึ้นแล้วในโลกพระสงฆ์อุบัติขึ้นแล้วในโลก ท่านถามทั้งสามรอบพอแน่ใจว่าไม่ฟังผิดนะถามพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน พอรู้ที่เนี่ยท่านก็สั่งให้พ่อค้าที่เป็นคน มาบอกข่าวเนี่ยว่าให้ไปรับรางวัลจากพระมเหสี ท่านไม่เข้าวังละ ท่านจะรีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้า นี่คนสมัยก่อนนะเขาหิวธรรมะ งั้นธรรมะเนี่ยเป็นของสดใหม่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ใจของเขาพอสัมผัสธรรมะเนี่ย มันมีความแปลกใหม่ มันเร้าใจจุดความสนใจ พอมีความสนใจเกิดขึ้นสมาธิมันก็เกิดขึ้นมีความจดจ่อกับการฟังธรรม ถ้าเราไม่สนใจ มันก็ไม่มีสมาธิที่จะฟัง นี่พ่อค้าเข้าไปหาพระมเหสีนะก็ไปบอกพระมเหสีว่าพระราชาให้มารับรางวัล รางวัลก็คือการบอกว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลก พระมเหสีก็ให้รางวัลนะแล้วก็รีบตามพระเจ้าแผ่นดินไปเลยออกบวชด้วยกันทั้งสององค์เป็นพระอรหันต์ที่มีชื่อเสียงทั้งคู่เลย พวกเราเกิดมาในแผ่นดิน ซึ่งมีพระพุทธศาสนามาแต่ไหนแต่ไร เราคุ้นเคย กับธรรมะ ใจของเราก็เหมือนเชื้อโรคดื้อยา เราฟังธรรมะแล้วมันไม่ค่อยถึงอกถึงใจ งั้นเราจะต้องมาช่วยตัวเองหน่อยนะเปิดใจของเราให้ ให้สดใหม่ ให้กว้าง การเรียนธรรมะนะต้องสลัดความคิดความเชื่อเก่าๆทิ้งไป เมื่อก่อนบางทีเราก็คิดว่าถ้าเราจะศึกษาปฏิบัติธรรม เราต้องนั่งสมาธิมากๆคิดถึงการปฏิบัติทีไรก็นั่งสมาธิทุกทีหลวงพ่อเมื่อก่อนก็นั่ง ตั้งแต่เจ็ดขวบนั้นนั่งสมาธิไม่เลิกเลย นั่งอยู่ยี่สิบสองปี สมาธิแบบไหนแบบไหนก็เคยนั่งส่วนใหญ่ สมาธิที่ไม่เคยนั่งเนี่ยแทบไม่มี นั่งอยู่ยี่สิบสองปีมันไม่ได้อะไรขึ้นมาได้แต่ความสงบ นะวันนี้สงบพรุ่งนี้ฟุ้งซ่านอะไรเงี้ย ฟุ้งซ่านก็มานั่งสมาธิใหม่ก็สงบใหม่ อยู่ไปสองวันฟุ้งซ่านอีกแล้ว ก็อุตส่าห์ทำอยู่ยี่สิบสองปีนะหวังว่านั่งสมาธิไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งจะได้มรรคผลนิพพาน ยี่สิบสองปีมันก็ไม่ได้อะไร จนวันหนึ่งไปเจอหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลท่านสอน คือท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่อัศจรรย์ไม่มีใครเหมือน เวลาเราไปหาท่านไปถามธรรมะท่านน่ะ ท่านไม่ได้เทศเลย อย่างพอหาท่านไปกราบเรียนบอกหลวงปู่ผมอยากจะปฏิบัติอะไรเงี้ย ท่านนั่งเงียบนะหลับตาเลย หลับตาไปเกือบชั่วโมงลืมตาขึ้นมา นี่ท่านต้องพิจารณา ว่าฐานเดิมของเราปฏิบัติมาแบบไหนการปฏิบัติแบบไหนสมควรแก่เรา หลวงปู่ดูลสอนคนแต่ละคนไม่เหมือนกันลูกศิษย์ของท่านมีสารพัดแบบเลย ให้นั่งสมาธิก่อนแล้วเจริญปัญญาเจริญปัญญาก่อนเกิดสมาธิทีหลังหรือทำสมาธิกับปัญญาควบกันสารพัดแบบ ดูกายก็มีดูจิตก็มี สารพัดเลยท่านสอนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ท่านรู้นะไปกราบท่านเนี่ยท่านหลับตาไปพอท่านลืมตามาท่านก็รู้แล้วว่าหลวงพ่อเป็นยังไง ท่านก็สอนเลยบอกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยาก ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ อ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้ให้อ่านจิตตนเองท่านสอนอย่างนี้ท่านรู้นะว่าเราอ่าน หนังสือมามากแล้วศึกษามามาก ให้ลืมไปเลย ความรู้ความเข้าใจเก่าๆเนี่ยทิ้งมันไปก่อน แล้วให้อ่านจิตตนเองไป เนี่ยถ้าหลวงพ่อติดความรู้ความเข้าใจเก่าๆเราก็รับธรรมะที่สดใหม่ของท่านไม่ได้ นะธรรมะก็แห้งแล้งเคยทำไงก็คิดจะต้องทำอย่างนั้นตลอดไป ไม่สามารถเรียนรู้อะไรที่ใหม่ๆได้นะ พอท่านสอนให้ดูจิตตนเองหลวงพ่อก็มาหัดดูเอา จิตใจเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหมุนเวียนไปทั้งวันทั้งคืน เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูอยู่ไปเรื่อย หัดดูจิตไม่ใช่ไปเพ่งให้จิตนิ่ง ไม่ใช่เพ่งให้จิตสงบ หัดทีแรกก็ไม่เข้าใจ ท่านบอกให้ดูจิตหลวงพ่อก็ไปรักษาจิต ฝึกไปเรื่อยนะจิตเข้าไปเกาะอยู่กับอารมณ์ไปรวมกับอารมณ์นะเราฝึกกันมันแยกออกมา จิตตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็รักษาความเป็นจิตผู้รู้เอาไว้ นะทรงตัวรู้อยู่อย่างนั้น อยู่ได้เป็นนานๆแล้วก็คิดว่าเนี่ยดูจิต ไปหาหลวงปู่นะฝึกอยู่สามเดือนนะไปหาหลวงปู่อีกหลวงปู่บอกว่าทำผิดแล้ว ยังไม่ได้ดูจิตเลยไปแทรกแซงอาการของจิตไปรักษาจิตให้นิ่งให้ว่าง ถึงจับหลักได้ว่าการดูจิตดูใจนะก็คือดูจิตมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นไป เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ร้ายมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในสุดเราก็เห็นนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของชั่วคราว จิตที่สุขก็ชั่วคราว ความสุขที่เกิดขึ้นกับจิตก็ชั่วคราวจิตที่ทุกข์ก็ชั่วคราว ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับจิตก็ชั่วคราวนะ ความหลงก็ชั่วคราวนะความรู้สึกตัวก็ชั่วคราวความสงบก็ชั่วคราวความฟุ้งซ่านก็ชั่วคราว ความสุขก็ชั่วคราวความทุกข์ก็ชั่วคราว ในการปฏิบัติ เป็นเรื่องอัศจรรย์นั้นดูแล้วเพลินเพลินดูแล้วไม่น่าตื่นเต้นเหมือนการนั่งสมาธิเลย นั่งสมาธิ รู้โน่นรู้นี่เห็นโน่นเห็นนี่นะ ออกไปเที่ยวข้างนอกเที่ยวสวรรค์เที่ยวอะไรต่ออะไร มันดูตื่นเต้น น่าสนใจ หรือเกิดความรู้ความเห็นอะไรเยอะแยะนะ อะไรที่คนเขาไม่เห็นเราก็เห็นอะไรเงี้ย ถ้ามันหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้ล้างกิเลสไม่ได้การที่มาหัดคอยดูความรู้สึกของตัวเองดูจิตดูใจของตัวเองเดี๋ยวมันสุขเดี๋ยวมันทุกข์เดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันร้าย ดูแล้วมันธรรมดาไม่โลดโผนไม่ฉูดฉาดบางคนเลยไม่ชอบ ของดีของวิเศษนั้นธรรมดา ของดีของวิเศษนะของง่าย ไอ้ของเกินธรรมดาเกินธรรมชาติของปรุงของแต่ง งั้นเรามาหัดนะมาหัด มาฝึกจิตฝึกใจของเรา การปฏิบัติไม่ยากนี่ประโยคแรกที่หลวงปู่ดูลสอนหลวงพ่อเลยนะ การปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ อ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเอง ของพวกเราก็เหมือนกันบางคนก็ฝึกนั่งสมาธิมามาก ก็หยุดไปก่อน ไม่ใช่ว่าไม่ให้นั่งสมาธิแต่นั่งสมาธิอย่างเดียวเนี่ยไม่มีวันที่จะเกิดปัญญา การปฏิบัตินั้นมันมีอยู่สองส่วนคือสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน มันมีสองอย่างนะถ้าเราทำแต่สมถกรรมฐาน หวังว่าจะได้มรรคผลนิพพานเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยคนละเรื่องกัน อยากได้มรรคผลนิพพานอยากเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นนั้น เข้าไปด้วยปัญญาไม่ใช่เข้าด้วยสมาธิ พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนบอกว่าบุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่นั่งสมาธิแล้วจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ เข้าไม่ได้จริง สมาธิมันเป็นแค่เครื่องข่มกิเลส ไม่ให้ครอบงำจิตเท่านั้นเองมันข่มได้ชั่วคราวเดี๋ยวกิเลสก็ตีคืน ในการปฏิบัติเราต้องเข้าใจนะการปฏิบัติมันมีสองส่วนส่วนของสมถกรรมฐานเนี่ยเอาไว้ข่มกิเลสได้ชั่วคราวเพราะ กิเลสมันถูกข่มไปนะจิตใจของเราก็มีความสุขมีความสงบ พอกิเลสมีกำลังแก่กล้าแก่กล้าขึ้นมามากกว่าสมาธิจิตใจก็ฟุ้งซ่านขึ้นมาอีกกิเลสก็กลับมาอีก มันก็ได้แค่นั้นได้แค่พักผ่อนสบายเป็นคราวๆไป ส่วนวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นการเรียนให้เห็นความจริงของกายของใจวิปัสสนาวิปัสสนาเนี่ย มาจากคำว่าวิกับคำว่าปัสสนาปัสสนาคือการเห็น เพราะฉะนั้นวิปัสสนาไม่ใช่การคิดเอาด้วยบางคนบอกวิปัสสนาต้องคิดพิจารณาการคิดเป็นเรียกว่าวิตกไม่เรียกว่าวิปัสสนา คำว่าวิเนี่ยแปลแจ้ง วิปัสสนาก็เห็นแจ้งเห็นความจริง เห็นความจริงของอะไรเห็นแจ้งอะไรเห็นความจริงของรูปของนามของกายของใจความจริงว่าอะไรความจริงว่ากายนี้ใจนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา งั้นถ้าเราไม่ได้ตามรู้ตามดูความจริงของกายของใจไม่เห็นกายไม่เห็นใจแสดงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าไม่ได้ทำวิปัสสนากรรมฐานยังไงก็ไม่บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะเข้าสู่บรรลุมรรคผลนิพพานได้ต้องอาศัยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แต่โดยธรรมชาติของจิตใจเนี่ยที่จะเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้เนี่ย ต้องมีสมาธิรองรับนะ งั้นถ้าไม่มีสมาธิรองรับเลยเนี่ยทำวิปัสสนาแท้ๆไม่ได้ใจจะฟุ้งซ่าน แต่สมาธิที่จะรองรับวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยไม่เหมือนสมาธิที่คนทั่วๆไปเขาฝึกกัน สมาธิมันมีสองชนิด สมาธิชนิดที่หนึ่งเนี่ยเป็นการน้อมจิตให้ไปสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียว เช่นจิตใจของเราเนี่ยมันจะหนีไปเที่ยวตลอดเวลาเดี๋ยวหนีไปดูเดี๋ยวหนีไปฟังเดี๋ยวหนีไปคิดฟุ้งซ่าน จะวิ่งอุตลุดเลย เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปคิดนะหมุนติ้ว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 อยู่ทั้งวัน หาความสงบไม่ได้ ถ้าจะทำความสงบของจิตก็น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุข คนไหนมีความสุขกับการท่องพุทโธก็พุทโธไปคนไหนดูลมหายใจแล้วมีความสุขก็ไปรู้ลมหายใจคนไหนดูท้องพองยุบมีความสุขก็ไปดูท้องพองยุบ อะไรก็ได้นะไม่จำกัด อารมณ์ของสมถกรรมฐานนะไม่จำกัดเลย ใช้อารมณ์บัญญัติก็ได้คือใช้เรื่องราวที่เราคิดพิจารณาขึ้นก็ได้เช่นคิดคำว่าพุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธบริกรรมไปนี่เป็นอารมณ์บัญญัติ คิดพิจารณาร่างกายเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะอะไรเนี่ยนะเป็นการคิดพิจารณาเป็นอารมณ์บัญญัติไม่ใช่ทำสมถะ ใช้อารมณ์รูปธรรมนามธรรมก็ได้นะ เช่นรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกดูท้องพองยุบ อันนี้เป็นสมถะ หรือไปดูจิตเพ่งจิตให้นิ่งรักษาจิตให้นิ่งเพ่งตัวผู้รู้อะไรเพ่งความว่างเพ่งความว่าง ก็เป็นสมถะนะ เพ่งตัวจิตที่ไปรู้ความว่างก็เป็นสมถะเพ่งความไม่มีอะไรเลยก็เป็นสมถะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเพ่ง อารมณ์บัญญัติหรือจะเพ่งอารมณ์รูปธรรมอารมณ์นามธรรม ก็เป็นสมถะได้ทั้งหมดเลยกระทั่งอารมณ์นิพพาน แต่พวกเราเอานิพพานมาทำสมถะไม่ได้คนที่เอานิพพานมาทำสมถะได้ต้องเป็นพระโสดาบันขึ้นไป เวลาเข้าสมาบัติชนิดหนึ่งเรียกว่าพระสมาบัติ ปุถุชนทำไม่ได้ ใช้นิพพานเป็นอารมณ์งั้นสมถะนี่ไม่ใช่เรื่องยากอะไร น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อะไรก็ได้นะ อย่างใดก็ได้เพราะฉะนั้นใครถนัดพุทโธก็พุทโธไป จิตไม่หนีไปที่อื่นจิตสงบอยู่กับพุทโธก็ได้สมาธิได้ความสงบสมาธิชนิดสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียว คนไหนถนัดรู้ลมหายใจก็รู้ลมหายใจไปนะจิตไม่หนีไปจากลมหายใจสงบอยู่กับลมหายใจ ก็เป็นสมาธิชนิดที่สงบนะสมาธิสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวนี่มีชื่อเป็นทางการว่าอารัมมณูปนิชฌาน จิตเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว ไปดูท้องพองยุบนะจิตสงบอยู่กับท้องไม่หนีไปไหนเลยไปเดินจงกรมยกเท้าย่างเท้า จิตแนบอยู่ที่เท้าไม่หนีไปไหนเลย นี่แหละสมถกรรมฐาน ทำสมถกรรมฐานเนี่ยไม่มีวันที่จะเกิดปัญญา แต่มีประโยชน์ ทำให้จิตใจมีเรี่ยวมีแรง มันต้องยกระดับจิตให้เกิดสมาธิอีกชนิดหนึ่งขึ้นมา สมาธิชนิดนี้มีชื่อเป็นทางการนะชื่อลักขณูปนิชฌานสมาธิมีสองชนิดนะ งั้นสมาธิที่จะใช้เป็นบาทเป็นฐานของวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยชื่อลักขณูปนิชฌานไม่ใช่สมาธิที่จิตสงบแนบนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว คนละชนิดกันเลย สมาธิที่จิตสงบแนบนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวเป็นสมถกรรมฐานเอาไว้พักผ่อนเอาไว้นอนเล่น นอนมากๆไม่รวยใช่ไหม ต้องขยันทำมาหากิน ไม่เจริญวิปัสสนาก็ไม่รวยในศีลในธรรมหรอกนะ ต้องขยันเจริญวิปัสสนา เจริญวิปัสสนาอย่างเดียวก็ไม่ไหวเหนื่อยก็ต้องทำสมถะพักผ่อนเหมือนเราทำงานหนัก อยู่ที่นี่ทำงานกันสองทุ่มสามทุ่มเหนื่อยต้องพัก ตอนที่เราทำงานนี่ก็เทียบกับเหมือนเราเจริญวิปัสสนาอยู่ ตอนที่เราพักผ่อนก็คือการทำสมถะ พักผ่อนตลอดเวลาไม่ได้ทำงานใช้ไม่ได้ทำงานรวดไปเลยไม่ได้พักเลย จิตใจก็อ่อนล้าไม่มีเรี่ยวมีแรง งั้นเราทำสมถะแต่ทำพอให้จิตใจชุ่มชื่นมีเรี่ยวมีแรง ทุกวันนะแบ่งเวลาไว้พุทโธพุทโธไปก็ได้คนไหนชอบพุทโธก็พุทโธ คนไหนชอบรู้ลมหายใจก็รู้ลมหายใจนะคนไหนชอบดูท้องพองยุบก็ดูท้องพองยุบไปอะไรก็ได้นะเหมือนกันหมดนะ เป็นหลักของการปฏิบัติอันเดียวกัน งั้นเราแบ่งเวลาไว้นะถ้าสมมติเรากลับบ้านดึกหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วทำไม่ไหวแล้ว เราตื่นให้เร็วขึ้นนิดนึงปฏิบัติตั้งแต่ตื่นนอนเลย แบ่งเวลาไว้นิดหน่อยนะวันหนึ่งสิบห้านาทีก็พอละ นะเบื้องต้นเอาสักสิบนาทีสิบห้านาทีนี่แหละ ไหว้พระสวดมนต์นะแล้วก็ ทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาพุทโธพุทโธไปจิตหนีไปแล้วรู้พุทโธพุทโธจิตหนีไปรู้นะอย่าบังคับมัน ถ้าบังคับจิตจะไม่สงบต้องทำให้สบายจิตจึงสงบ เคล็ดลับของสมาธินั่นคือทำให้สบาย อย่างเรารู้ลมหายใจรู้ไปอย่างสบายๆนะแป๊บเดียวจิตสงบเลย ถ้าเราหายใจแล้วก็อึดอัดหายใจแล้วก็อึดอัดนะหายใจไปตั้งชั่วโมงจิตก็ไม่สงบ เคล็ดลับที่จะทำความสงบนั้นก็คือทำให้สบายนะเหมือนเราจะนอนหลับ อยากนอนหลับเร็วๆต้องทำใจสบายใจเครียดเครียดนอนไม่หลับ ใช้หลักแบบเดียวกันนี้แหละ นอนหลับนี่ก็ให้ร่างกายพักผ่อนทำสมถะก็ให้จิตพักผ่อน จะพักผ่อนได้มันต้องสบายใจ ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร แต่พอพักพอสมควรแล้วนะ ต้องหัดเจริญปัญญา การที่จะเจริญปัญญาเนี่ยต้องมาฝึกจิต ให้ได้สมาธิอีกชนิดหนึ่งไม่ใช่สมาธิสงบนะ เป็นสมาธิที่ตั้งมั่น ถ้าเราไปดูคำแปลในพระไตรปิฎกนะในพจนานุกรมอะไรเนี่ย เราจะพบว่าสมาธิเนี่ยเขาแปลว่าความตั้งมั่นของจิต สมาธิไม่ได้แปลว่าสงบ แต่พวกเราชอบคิดถึงสมาธิก็คิดถึงแต่ความสงบเพราะเราชินกับสมาธิของฤาษีชีไพร เราไม่ชินสมาธิที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าเราไม่มีสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราจะทำวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้ ถ้าเราทำวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้ชาตินี้เราไม่มีโอกาส เข้าถึงมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สมาธิชนิดนี้แหละเป็นตัวแตกหักเลย ว่าเราจะปฏิบัติธรรมได้มรรคผลนิพพานในชีวิตนี้หรือไม่ ถ้าเราไม่มีสมาธิอย่างที่สองที่เรียกลักขณูปนิชฌานจิตตั้งมั่นขึ้นมา ไม่ใช่แค่สงบแต่ตั้งมั่นขึ้นมาถอนตัวออกมาจากโลกของความคิด มาอยู่ในโลกของความรู้สึกตัว ถ้าทำไม่ได้นะเจริญปัญญาไม่ได้ ยังห่างไกลต่อมรรคผลนิพพานมาก ถามว่ายากเกินไปไหมที่จะฝึกสมาธิชนิดนี้บอกตรงๆว่าไม่ยาก ง่ายกว่าสมาธิสงบอีก สมาธิสงบนั้นกว่าจะทำถึงฌานไม่ใช่ง่ายนะ ไม่ใช่ง่ายเลยแล้วคนรุ่นเราเนี่ยที่ทำจนถึงฌานได้มีไม่มากหรอก แทบจะนับตัวได้เลย ที่บอกว่านั่งสมาธินั่งสมาธิกันนั่งเคลิ้มเคลิ้มนั่งขาดสติมิจฉาสมาธิซะด้วยซ้ำไป ไม่ใช่สมาธิดีเป็นมิจฉาสมาธิบ้างบางทีครูบาอาจารย์เรียกโมหะสมาธินั่งแล้วโมหะครอบ นะหรือนั่งแล้วราคะครอบเพลิดเพลินมีความสุขความสบายใจ นี่หลงผิดนะความหลงผิดอย่างแรงเลย เราต้องมาฝึกจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ธรรมชาติของจิตเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นผู้รู้มันจะไม่เป็นผู้คิดถ้าเมื่อไหร่มันเป็นผู้คิดมันจะไม่เป็นผู้รู้ เพราะธรรมชาติของจิตนั้นรู้อารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียว จิตที่ไปดูจะไม่ได้ฟังจิตที่ไปฟังจะไม่ได้ดู จิตที่ไปดูจะไม่ได้คิดจิตที่คิดจะไม่ได้ดู มันจะไม่ใช่ผู้รู้ผู้ดู และจิตเราจะทำงานสลับกันตลอดเวลานะ อย่างขณะนี้นั่งฟังหลวงพ่อพูดสังเกตไหมบางทีก็มองหน้าหลวงพ่อ เห็นไหมว่าหน้าหลวงพ่อเห็นชัดแวบเดียวดูให้ดีนะเอ้าเชิญดู จะแสดงปาฏิหาริย์ให้ดูนะ ดูสิเห็นหน้าหลวงพ่อชัดเนี่ยจะเห็นชัดแวบเดียวเท่านั้นเองแล้วเบลอๆเห็นไหม ขณะที่ตั้งใจฟังเนี่ย หน้าตาหลวงพ่อจะเบลอไปนะ แล้วฟังสองสามคำเราจะสลับไปคิด สังเกตไหมไม่ได้ฟังอย่างเดียวแต่ฟังไปคิดไป ในขณะที่คิดเนี่ยไม่ได้ดูไม่ได้ฟัง นะ เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยรับอารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียวเท่านั้นเอง งั้นถ้าเมื่อไหร่มันเป็นจิตที่เป็นผู้รู้มันจะไม่เป็นผู้คิดเมื่อไหร่มันเป็นผู้คิดมันจะไม่เป็นผู้รู้ ถ้าเรารู้หลักอันนี้แล้วเนี่ยเราจะสร้างจิตผู้รู้ขึ้นมาไม่ใช่ยาก ให้เรารู้ทันจิตที่หลงไปคิด หัดไปนะเราหัดเหมือนที่ตอนทำสมถะ ใช้อารมณ์อย่างเดียวกับตอนที่ทำสมถะนั่นแหละ แต่เดิมพุทโธพุทโธแล้วก็ให้จิตสงบอยู่กับพุทโธ หายใจไปแล้วให้จิตสงบอยู่กับลมหายใจดูท้องพองยุบแล้วให้จิตสงบอยู่กับท้อง อันนี้เป็นการทำสมถะแต่การที่จะพัฒนาจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็ใช้พุทโธใช้ลมหายใจดูท้องพองยุบเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ปรับนิดหนึ่งนะ พุทโธพุทโธแล้วก็ถ้าจิตหนีไปคิดให้รู้ทัน พุทโธพุทโธถ้าจิตไปเพ่งจิตให้นิ่งให้รู้ทัน หายใจไปถ้าจิตหนีไปคิดให้รู้ทันหายใจไปถ้าจิตไหลไปเกาะที่ลมหายใจ ไปเพ่งลมหายใจให้รู้ทัน ดูท้องพองยุบนะจิตหนีไปคิดให้รู้ทันจิตไปเพ่งอยู่ที่ท้องไปรวมอยู่ที่ท้องให้รู้ทัน จิตมันจะเคลื่อน มันเคลื่อนไปคิดบ้างเคลื่อนไปเพ่งบ้างนะเคลื่อนไปคิดเนี่ยมันหลงไปเคลื่อนไปเพ่งเนี่ยมันบังคับตัวเองไว้ เคลื่อนไปคิดเป็นกามสุขาริกานุโยคนะเคลื่อนไปเพ่งอยู่เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคข่มตัวเองไว้ ไปเพ่งนิ่งๆถ้าเรารู้ทันจิตที่เคลื่อนไปนะจิตรู้จะเกิดขึ้นเอง จิตรู้เป็นจิตที่ทรงสมาธิตั้งมั่นไม่เคลื่อนไปไม่ไหลไป จิตของเราไหลตลอดเวลานะ ไหลออกทางตาไหลไปดูไหลออกทางหูไหลไปฟัง ไหลออกทางใจนะไหลไปคิดบ้างไหลไปเพ่งบ้างจิตมันจะไหลตลอดเวลา ทางนี้มองเห็นพระพุทธรูปไหม มีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งนะ ทางด้านโน้นอ่ะนะ ลองดูเห็นไหมเห็นไหม สังเกตดูขณะที่เราตั้งใจดูพระรู้สึกไหมจิตเราไปอยู่ที่พระละ นี่แหละจิตที่ส่งออกนอกนะจิตที่หลงไปจิตที่ไหลไป เราไปดูพระพุทธรูปนะจิตไหลไปทางตา จิตจิตมันจะไหลไป ไหลไปดูไหลไปฟังไหลไปคิด ถ้าเมื่อไหร่เรารู้ทันว่าจิตไหลไปนะ จิตจะตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นกับจิตที่ไหลไปหลวงปู่ดูลเรียกจิตที่ไหลไปว่าจิตออกนอก จิตที่ส่งออกนอก ถ้าเรารู้ทันจิตที่เคลื่อนไปไหลไปนะจิตจะตั้งมั่นไม่ส่งออกนอก หลวงปู่ดูลสอนบอกว่าคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้นะเวลาเราคิดไปเนี่ยจิตจะไหลไป ถ้าเมื่อไหร่หยุดคิดนะจิตรู้ก็เกิด แต่ท่านก็สั่งว่าต้องอาศัยคิดด้วยนะไม่ใช่ห้ามความคิดถ้าจิตเรามีหน้าที่คิดก็ให้เขาคิดไป แต่พอจิตเขาคิดแล้วจิตของเราไหลไปในโลกของความคิดให้เรารู้ทัน เมื่อสองสามเดือนก่อนนะหลวงพ่อเจอครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งชื่อคุณแม่จันดีเป็นน้องสาวหลวงตามหาบัว ท่านไม่สบายมาเข้าโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยนะ หลวงพ่อไปเยี่ยมท่านนะ ไปเยี่ยมท่านท่านก็เจอหลวงพ่อท่านก็ถามบอกท่านอาจารย์ เริ่มต้นปฏิบัติมาแบบไหนทำไมจิตมันลงที่เดียวกัน ทำไมจิตมันลงที่เดียวกับท่านท่านว่าอย่างนี้ อาตมาก็เล่าให้ท่านฟังว่าอาตมาเริ่มจากลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะลมมันค่อยๆสงบมันตื้นตื้นตื้นขึ้นมา กลายเป็นแสงสว่างอยู่ที่จมูกเนี่ยอยู่ที่จะงอยปาก จิตกลายเป็นแสงสว่างลมหายใจเนี่ยหดลงมากลายเป็นแสง พอลมนี้กลายเป็นแสงเนี่ยถ้าจิตเคลื่อนไปเนี่ยรู้ทันจิตเคลื่อนไปรู้ทัน ท่านบอกท่านอย่างนั้นอันเดียวกัน นะอันเดียวกันแต่ว่าหลวงตามหาบัวสอนท่านเนี่ย ให้พุทโธอย่างเดียวไม่ได้ให้หายใจด้วย ให้พุทโธแล้วก็กำหนดอยู่ตรงนี้นะ ถ้าจิตเคลื่อนไปรู้ทันจิตเคลื่อนไปรู้ทัน ตรงที่รู้ทันว่าจิตเคลื่อนนั่นแหละเราจะได้สมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมา เมื่อจิตของเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยเราจะได้สมาธิชนิดที่พร้อมสำหรับการเจริญปัญญาการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนสมาธิที่จิตสงบนิ่ง เนี่ยอย่างนี้นะนิ่งลึกลงไปเนี่ย เจริญปัญญาไม่ได้ เป็นที่พักผ่อน เมื่อเราต้องแยกนะเราอย่ามักง่ายคิดว่าปฏิบัติธรรมต้องไปนั่งสมาธิก่อน